วิธีแก้กินไงไม่ให้อ้วนในเดือน Ramdon
หรือแม้กระทั่งมัตตบะเนื้อมัตตบะหวานหรือโรตีถูกต้องไหมล่ะคะ
แล้วถ้าจะไม่กินเลยก็ไม่ได้อีกใช่ไหมคะ
เพราะงั้นนะคะเรามาแก้กันค่ะหลังจากแก้บวชแล้วอย่างแรกเลยให้ดื่มน้ำเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ตามด้วยพลัมหรือผลไม้อินทผลัมก็เป็น1เม็ดนะคะมากสุดแล้วก็ผลไม้สักชิ้นหนึ่งจากนั้นหยุดแล้วเลือกเลยค่ะว่าเราจะทานอะไรเป็นจานหลักเป็นเมนคอร์ส ส่วนขนมนะก็ทานได้ค่ะอย่างละคำอย่างละชิ้นอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอค่ะจบ
ทีนี้เรามา
เช็คหน่อยว่าวันนี้หรือว่าวีคนี้เราทานอะไรไปเยอะบ้างแล้วแล้วเราทานของหวานอะไรเยอะเราเบรกนิดนึงแล้วก็ค่อยเว้นช่วงแล้วค่อยทานใหม่อย่าทานติดต่อกันทุกวันนะคะหรือทุกวีคมันจะเพิ่มน้ำหนักได้เพื่อนๆต้องคอยระวังนะคะแล้วก็ดูอะไรที่มันแคลน้อยอยู่ท้องแล้วก็ที่สำคัญดูอะไรที่เป็นไฟเบอร์ทานพวกผักด้วยนะคะจะได้ไปกระตุ้นระบบขับถ่ายและขับถ่ายดีลำไส้ดีผอมก็จะผอมง่ายและเราก็จะสุขภาพดีนะคะไม่ป่วยง่ายนั่นเองแล้วปิดท้ายนะคะดื่มน้ำเปล่าและดื่มมากๆให้ได้เป็นลิตรนะคะดีที่สุดเพราะว่าอย่าลืมว่าวันทั้งวันเราขาดน้ำขาดน้ำที่นี้คือขาดน้ำเปล่าขาดน้ำไปหล่อเลี้ยงในร่างกายนะคะดื่มน้ำจบวันดื่มน้ำให้มากที่สุด แล้วก็ประทานเสร็จนะคะอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนอนให้ลุก กินอ่ะมันดิ่งลงข้างล่างนะคะไม่งั้นถ้าเรานั่งใช่ไหมมันจะไปกองอยู่ตรงพุงแล้วมันไปกองที่ขามันก็การพุงลงขาเพราะงั้นให้วอทำแบบนี้ทุกวันจนครบเดือนนะคะรับรองว่าบวชรอบนี้เราไม่บวมไม่อ้วนรอดค่ะติดตามสาระดีๆนะคะได้ที่ Facebook PK Nancy IG Healthy with Chuti นะคะหรือ TikTok ที่ Healthy with Chuti หรือ Chutinanzie is All around นะคะแล้วก็เจอกันนะคะบ๊ายบาย
Justini.
Healthy with Chuti.